กระรอกกระรอก กระรอกเห็นกระรอกไหมคะ หนูหนาวไหมกระรอก หิมะตก จ้าเอ๋ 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 Hi. Oh, you're so cute. น่ารักจริงเลย อุ๊ย ไปละ ไปละ ไปไหน ไปไหน เดี๋ยวอาหารมาให้ ไม่ต้องแย่งกับนกนะ ไม่ต้องแย่งกับนกนะ หนาวกันละสิ หนาวมากใช่ไหม โอ้โห อ๋อ นี่ตรงนี้ นี่ไง อยู่ตรงนี้นี่ไง อ่ะ อ่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว จะเอาอาหารมาให้ ไม่ต้องกลัว โอ้ อยู่เยอะเหมือนกันนะ ฮะ นู่นอยู่ตรงโน้นเลย นู่นเลยนะ กระรอก